ช็อตนาทีทอง เพรสเข้มข้น ยิงเข้มแข็ง ประตูชัยจากเควินเดอบรอยนำแมนเชสเตอร์ซิตี้ทิ้งห่าง 13 คะแนน โด่งแล้วจ้าพรีเมียร์ลีก ติดตามไฮไลท์เกมบิ๊กแมตช์ได้ใน บีแหลมสิงห์ทีวีและ www.beelamsingtv.com บีแหลมสิงห์ทีวี Presented by
Suzuki.
นำทุกท่านครับมาที่เอติฮัดสเตเดียมครับชมเกมระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ทำศึกบิ๊กแมตช์กับเชลซีครับจ่าฝูงกับรองจ่าฝูง มีโอกาสก่อนครับลูกนี้จากจอห์นสโตนแต่ว่าควิดไปติดเซฟของเกป้าอาริซาบาลากา วันนี้ เกป้าอาริซาบาลากานะครับแล้วก็เซซ่าอัสปริโกต้าได้ลงทั้งคู่เลย ลิ้นพันเลยครับ เกมของซิตี้มีโอกาสขึ้นมาทางซ้ายอีกครั้งหนึ่งครับ ลากจี้มาแล้วซ้ายครับของเควินเดอบรอยแต่ว่ายังไปติดเซฟอยู่ ยังหนึบอยู่ครับอาริซาบาลากา ดูนี่วิ่งเสียบ เข้าช่องนี้มาเลยครับแต่ว่าซ้ายของเดอบรอยยังไม่ผ่าน จากนั้นมาดูการเข้ามาเพรสกดดันสุดๆครับโควาซิชก็พลาดลูกนี้หลุดทะลุมาครับแต่ว่าจังหวะยิงเนี่ยมันไม่เข้าครับแจ็คกีลิช ดาวเตะค่าตัว100ล้านปอนด์ครับ ยิงลูกนี้อาริซาบาลาก้าครับเซฟได้ ยังเป็นซิตี้ครับที่กดดันอยู่ ซ้ายมาอีกแล้วคราวนี้กิลิช ดีดมาเดอะบอยแตะหนึ่งจังหวะซัดลูกนี้ก็ยังไม่ตรง มาเควินเดอะบรอย โอกาสครั้งที่2ของเขาครับเกมของซิตี้เพรสบอลหนักหน่วงมากครับ โอ้โหแล้วตอนนี้จังหวะของเชลซีบ้างครับแทงทะลุมาลูกกูยิงลูกนี้ติดเซฟเข้าทางของซีเยกโอ้โหข้ามคาน มาลูกนี้ลูกากูมีโอกาสเลยครับแต่ว่าเซฟดีมากครับโดยเอเดซอนโมราเอสออกมาปิดมุมหมดเลย เป็นโอกาสที่ทะลุขึ้นมาแล้วได้ยิง ซิตี้ได้ลุ้นอีกทีนึงครับฟรีคิกของเดอบรอย คราวนี้มันเบาไปหน่อยครับ มันซึ่งหน้าครับเดอบรอยลูกนี้ก็เลยไม่ผ่านมือของอาริซาบาลากา ปั่นมาแล้วก็ปัดทิ้งไม่ยากครับ ลูกากูได้อีกทีนึงลากขึ้นมาโอ้โหโดนเข้าไปแซนด์วิชครับแล้วก็กลายเป็นจังหวะสวนมาครับของซิตี้สเตอร์ลิง ไม่ตรง ราฮีมสเตอร์ลิงครับมีโอกาสซัดลูกนี้ผ่านหน้าประตูไปและดูจังหวะนี้ครับการเข้าไป press ของแมนซิตี้ แล้วเอาคืนมาได้ลูกนี้ one touch play มาครับเข้าทางของเควินเดอบรอยเดอบรอยโยกตัดในและเดอบรอยซัดลูกนี้เด็ดขาดเหลือเกิน เสียงเพลงกระหึ่มนะครับโอ้เควินเดอบรอยเน โอ้เควินเดอบรอยเน ชนะเลยครับแมนเชสเตอร์ซิตี้1-0ทิ้งห่าง13คะแนน
Big compliment for the team because we know exactly when the team we played,
ภายหลังการ แข่งขันครับเป๊ปกวาร์ดิโอลาก็ให้สัมภาษณ์นะครับว่า
how good they are, and
ตอนนี้เนี่ยเรากวาดชัยชนะมา
but
12 เกมรวดครับ
we concede the Lukaku action and no more than that, and that's why we defend really, really well.
เราชนะ ชนะแล้วก็ชนะ เก็บ 36 คะแนนแบบนี้ก็ต้อง
We saw from the start, you just mentioned pressing.
ชื่นชมนักเตะ เป็นเรื่องธรรมดานะ ครับเป๊ปบอกว่า
Phil Foden, every time he's in the penalty area buzzing around.
อย่างไรก็ดีครับนี่มันเพิ่งเดือน มกราคมเท่านั้น
The goal
แล้วก็ไม่ใช่มีแค่พรีเมียร์ลีก
had a sense of that to it as well. He was in there and forced the error.
รายการเดียวที่พวกเราจะต้องลง ทำการแข่งขัน
That's the point.
ครับแต่ว่า
So since we arrived, we try to do it.
ยังมีศึกแชมเปี้ยน
So the opponent has the ball, we're going to
ส์ลีกมี FA คัพ
try to take it to play.
ที่เราจะต้อง เล่นอีกนะครับเป๊ปบอกว่าเรายังมีอีกหลาย
This is the reason why these players
แชมป์ที่จะต้องแข่งขันเพราะ
became football players, because they like to play golf, and when you go to press, it's just to take the ball, not for press, for fresh.
ฉะนั้นแล้ว เรายังประมาทใครไม่ได้ เป๊ปบอกครับบอกว่าหลายคนพูดถึง
And after we'll see what
ครับคำว่าลุ้นแชมป์เนี่ยมันจบ
we have to do with the ball.
แล้ว นะครับ
But in general, today we were so patient.
เขาบอกว่านักเตะ
So if that team you create the transitions,
ของเขาแล้วก็ตัว ของเขาเนี่ยรู้ดีเลยครับว่ามันยังไม่จบหรอกนะครับ มันเป็นไปไม่
they are one of the strongest ones alongside Liverpool, of course.
ได้เลยที่ฟุตบอล จะจบในเดือนมกราคมเพราะ ฉะนั้นแล้วเราต้องตั้งมั่น
So that's why after 1-0, for the cheering for our people even more and more and more, and they even more open, we are in danger.
สมาธิแล้วก็อยู่ในเกม ตลอดไป บีแหลมสิงห์ทีวี Presented by
Suzuki.
ทางด้านโทมัสทูเคิลครับวันนี้อารมณ์เสีย
I'm happy with the performance defensive-wise.
ครับ
I think we
บอกว่าจาก สถานการณ์แบบนี้
defended very well, very disciplined, and didn't allow big chances.
ครับ เมื่อ เป็นแบบนี้เนี่ย เราสร้างโอกาสในการโต้กลับ
One in the first half
ได้ เรามี โอกาสทองอยู่
with a big mistake from us in build-up, okay, but
ครับที่จะได้ประตูขึ้น นำ เราแพ้ใน เกมที่ยากครับแต่ว่าในส่วนการ
nothing more. Second half, we created
ขาดคุณภาพในแดนหน้าเนี่ยก็ทำให้ ต้องพูดกันตามตรงครับ
counter chances. We had one big chance to even
ว่าโรเมลูลูกากูครับ เสียบอลหลายครั้ง
go ahead. We lost a tight match.
แล้ว ก็ไม่ตาม ไปกดดันทั้งที่
This can happen.
ควรจะทำนะครับ
I'm not okay. We don't like the result,
โอ้ ลูกากูวันนี้โดนเละเลยครับทูเคิลบอกอีกครับบอกว่า
but we have won similar matches against City.
เราจะต้อง service ให้เขา ครับเพราะว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของทีมแล้วเป็นกองหน้าคน
We have, and you can play draw easily in this kind of match.
สำคัญ แต่ บางครั้งเขาก็ต้อง service ในการช่วยทีมด้วยครับ
It was about individual quality, and we lacked quality today up front, to be very honest.
เขามีโอกาส ทองแต่ทำไม่ ได้ ดังนั้น เขาต้องมีส่วนร่วมกับฟุตบอลมากกว่านี้
There was a real positive start, particularly to the second half.
นะครับ ทูเคิลบอกว่าคุณภาพในการ
Did
ส่งบอล
you get your players out to push on a little bit more
แล้วก็ ความ นิ่งของทีมเนี่ย
No, you
second half?
ไม่ได้อยู่ในระดับ
have to wait for no, but you have to wait for momentum.
top เลยเพราะฉะนั้นการที่จะต้องสู้กับทีมระดับ top อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้
And I think we have the same opportunities in the first half.
คุณจะ ต้อง ดีกว่า นี้นะครับ
But from 8 or 9 transition options, we had 0 touches in the box.
นักข่าวก็ ถามทูเคิลต่อครับก็ถามไปนะครับนักข่าวเนี่ยมาจากนาราครับก็ถามว่าการปล่อยให้แมนเชส
This is a horrible result
เตอร์ซิตี้เนี่ยทำแต้มหนีออกไปเป็น 13 คะแนนนี่
for the moments we created. This was the same moments like in the second half, but the quality, the deliveries, the composure, the precision was absolutely not on top level today.
พี่สองคิดว่า อย่างไรนี่นะครับ ทูเคิลก็บอกนี่เป็นเรื่องของความมุ่งมั่นนะครับเรามั่นใจ
And you need top level
ว่าเรากำลังพยายามอยู่นะครับถ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะ 12 นัดติดต่อกันได้
to get chances, to get half chances, and to be really dangerous.
ขณะเดียวกันพวกเรากำลัง
And this is what we lacked in the first half.
ดิ้นรนกับ ปัญหาของโควิดแล้วก็การ
What is that down to, do you think?
บาดเจ็บเนี่ย
Is it form, confidence?
มันก็คงจะไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีที่สุดเลยครับ
Is it perhaps just training time together with coach,
ในการที่ จะลดช่อง
No, it's not
etc.?
ว่างของคะแนน
training time. This is about form and confidence, and the players need to show up.
เข้าใจหรือเปล่าตอนนี้เราจะต้อง สู้กับอาการบาดเจ็บ ด้วยนะแล้วก็โควิด
Our offensive players
ด้วย
need to show
แต่เราก็ยังไม่ ยอม
More, we need consistency. We need them. This is.
ประเด็นสำคัญในเกมนี้นะครับ หลังจากที่เราได้ส่องเกมกัน จะเห็นได้ชัดเลยว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ใช้เกม press บนที่ดุดันเล่นงานเชลซีอยู่หลายครั้งครับ จนกระทั่งมาประสบความสำเร็จจากประตูที่เควินเดอบรอยน์นั้นทำได้ ซึ่งก็เหมือนกับเกมที่พวกเขานั้นบุกไปเอาชนะเชลซีในนัดแรกของฤดูกาลที่เจอกันนะครับ ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์1-0 ก็เท่ากันว่าการเจอกันในฤดูกาลนี้ 2 เกมแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ป กวาร์ดิโอลาครับล้างแค้นทีมของโทมัสทูเคิลได้ทั้ง 2 นัดเลยทีเดียวครับ หลังจากที่โดนสกอร์ 1-0 ในนัดชิง UCL เมื่อฤดูกาลที่แล้ว และทั้งหมดนี้ครับคือไฮไลท์พรีเมียร์ลีกนัดบิ๊กแมตช์ครับ เกมแมนเชสเตอร์ซิตี้เอาชนะเชลซี 1-0 ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามที่ บีแหลมสิงห์ทีวีทาง YouTube Channel นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามา และดูย้อนหลังย้อนหน้าได้ที่ www.beelamsingtv.com วันนี้ลาไปก่อนโชคดีทุกท่าน โอ้ 13 คะแนนไปแล้ว สวัสดีครับน้องน้องแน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 ง ติดตามชมคลิปไฮไลท์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทุกคู่ทั้งฤดูกาลดูฟรีที่ True ID